الحمد لله الحمد لله القوي القهار العزيز الجبار، خلق الخلق بقوته وقدرته ودبرهم بعلمه وحكمته وأنعم عليهم بفضله وجوده وكرمه. نحمده على ما هدانا واجتبانا، ونشكر على ما أعطانا وأولانا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، دل خلق عليه وحببهم إليه وابتلاهم بدينه وهداهم إلى سبيله، فمن آمن سعد وفاز، ومن كفر خسر وخاب. أشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى والرسول المجتبى والشافع المشفع يوم الحساب، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أتباعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أما بعد ท่านพี่มุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ขอตักเตือนถึงตัวผมเอง และพี่น้องทั้งหลาย ให้มีตักวา มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้ ละเว้นจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ให้ตออัตเชื่อฟัง ในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าละเมิดในคำสั่งของพระองค์ ให้ยึดมั่นอยู่ในอัลกุรอาน ให้ยึดให้มั่น และอย่าปล่อยอัลกุรอานจากมือ ให้ยึดมั่นอยู่ในศาสนาของพระองค์ อย่าละทิ้งสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน เพราะวันกิยามะห์หรือวันแห่งการสิ้นสุดในดุนยานี้กำลังใกล้เข้ามา การสอบสวนในวันแห่งคำวันพิพากษานั้นย่อมจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน วันแห่งความยากลำบาก วันแห่งการรอคอยการสอบสวน วันแห่งการตอบแทนอย่างใหญ่หลวง ย่อมจะมีขึ้นอย่างแน่นอน สวนสวรรค์จะมีไว้ตอบแทนสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา ซึ่งเขาจะได้รับความสุขความสบาย ในสิ่งที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การลงโทษในนรกก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา บรรดาผู้ที่ละเมิด บรรดาผู้ที่ฝ่าฝืน และจะเป็นการลงโทษที่อย่างเจ็บแสบ ในอายะห์ในซูเราะตุลอาลอิมรอนที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ ทุกชีวิตหรือแต่ละชีวิตนั้น จะได้ลิ้มรสแห่งความตาย ทุกชีวิตจะต้อง มีวันที่สิ้นสุด มีวันที่อาญัลที่จะต้องมาถึง แต่ไม่มีใครล่วงรู้ ในอาญัลหรือว่า จุดสิ้นสุด ของแต่ละคน วะอาญัลุมุซัมมาและอาญัลนั้นอาญัลนั้นถูกกำหนด ไว้อย่างแน่นอน แต่ไม่มีใคร ล่วงรู้ได้ กุลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ วะอินนามาตุวัฟฟาวนะอุจูรกุมเยามัลกิยามะห์ และแท้จริง พวกเจ้านั้นจะได้รับรางวัลของพวกเจ้า อย่างครบถ้วน จะได้รับรางวัลในวันกิยามะห์นะครับในวัน ปรโลกหรือวันอาคิเราะห์วันกิยามะห์ อุจูรุกุมเยามัลกิยามะห์ ได้รับการตอบแทนได้รับรางวัลนะครับในวันกิยามะห์ ฟะมันซุฮซิอะนินนาร์วะอุดขิลัลญันนะตฟะกัดฟาซ แล้วผู้ใดที่ถูกให้ห่างไกลจากไฟนรก ซุฮซิอะนินนาร์เขาก็จะได้เข้าสวนสวรรค์อุดขิลัลญันนะห์ เขาก็ จะถูกให้เข้าสวนสวรรค์ อย่างแน่นอน และแน่นอนเขาก็จะเป็นผู้ที่ประสบกับชัยชนะฟะกัดฟาซ ประสบกับความสำเร็จประสบกับชัยชนะ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลแห่งการตอบแทน วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร และชีวิตความเป็นอยู่นะครับในโลกนี้ ไม่ใช่เพื่ออื่นใดนอกจากสิ่งที่อำนวยประโยชน์ แห่งการหลอกลวงเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง แจ้ง ให้มนุษยชาตินั้นได้ รับรู้ได้รับทราบ อย่าง ชัดเจน ว่าทุกชีวิต จะต้องมีจุดที่สิ้นสุด จะต้องพบกับความตาย ไม่มีใครที่จะ หนีพ้นความตายไปได้ และการตอบแทนก็จะมีขึ้นอย่างแน่นอน การตอบแทนด้วยกับสวนสวรรค์ และการลงโทษ ด้วยกับ ไฟนรก และพระองค์ทรงแจ้งว่าความสุขสบายหรือสิ่งอำนวยความสะดวกในโลกนี้นั้น มันเป็นประโยชน์แห่งการหลอกลวง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ปัญญากับมนุษย์นั้นมาจำแนกในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ผิด ในสิ่งที่จะนำพามนุษย์นั้นไปสู่แสงสว่าง ไปสู่แสงสว่างแห่งอิสลาม หรือสิ่งที่จะล่อลวงเขานั้นไปสู่ความมืดมน ความหลงผิดเราขอวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดนำพวกเรานั้นไปสู่ทางนำที่เที่ยงตรงของพระองค์ ไปสู่แสงสว่างของอิสลาม ให้พวกเรานั้นมีความเข้าใจในอิสลาม ให้พวกเราได้นำอิสลามนั้นได้ไปใช้ในการปฏิบัติอย่างจริงจัง เช่นกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งบรรดาอัมบิยะห์บรรดารอซูลมานั้น ก็เพื่อนำพาพวกเขานั้นไปสู่แนวทางที่เที่ยงตรง แนวทางที่ถูกต้อง แต่เราก็จะพบว่าการเผยแผ่ของบรรดาอัมบิยะห์นะครับ แต่ละท่านนั้นจะพบว่าบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามพวกท่าน ปฏิบัติตามพวกท่านเหล่านั้นเป็นส่วนมากเป็นบรรดาอัลฟุกรอคนที่ยากจน คนที่ยากไร้คนที่อ่อนแอ ซึ่งคนบรรดาคนที่ปฏิเสธนั้นก็จะกล่าวเยาะเย้ยว่าคนที่ตามท่านนบีตามท่านรอซูลนั้นเป็นคนที่ยากจน เป็นคนที่ไม่มีเกียรติ เช่นที่เกิดกับกลุ่มของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ฟะกาลัลมะลาอุลลซีนะกะฟะรูมินกอมิฮิ มานะรากะอิลลาบะชะรัมมิสลนะ วะมานะรากะตะบะกะอิลลัลลซีนะฮุมอะราซิลุ อะราซิลุนาบาดิยัรรอ วะมานะรากุม วะมานะราละกุมอะลัยนามินฟัฎลินบัลนะซุนนุกุมกาซิบีน ที่ประชาชนของบรรดา หรือว่าผู้นำบรรดาชนชั้นนำของกลุ่มชนของนัวนั้นได้กล่าวกับท่านว่าเราไม่ได้เห็นท่านเป็นอื่นใดนอกจากคนธรรมดาในพวกเรา และเราไม่ได้เห็นคนที่ปฏิบัติตามท่านนั้นนอกจากบรรดาคนที่ต่ำต้อยของพวกเราที่มีความคิดเห็นตื้นๆนะครับ และเราไม่ได้เห็นว่าพวกท่านนั้นประเสริฐกว่าพวกเรา แต่เราคิดว่าพวกท่านนั้นเป็นคนโง่ คือนอกจากพวกเขาไม่ยอมรับในคำเรียกร้องคำเชิญชวนของท่านนบีแล้วก็กลับดูถูก กลับเยาะเย้ยว่าคนที่ตามพวกท่านนั้นเป็นคนที่ไม่มีเกียรติ เป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนที่ต่ำต้อย เขาดูถูกว่าความยากจน ดูถูกว่าคนที่ปฏิบัติตามท่านนบีนั้นเป็นคนที่ไม่มีอำนาจ เป็นคนที่ไร้ชื่อเสียง โดยที่เขาไม่ได้รู้ว่าการศรัทธานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความร่ำรวย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวงตระกูล หรือว่าเกียรติทางโลกแต่อย่างใด การศรัทธานั้นเกิดจากหัวใจ เกิดจากหัวใจที่รู้ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นบรรดาคนที่ปฏิเสธก็จะเยาะเย้ยนะครับว่าพวกนั้นไม่ได้มีเกียรติแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโลกของเราใบนี้นั้นนะครับได้มาด้วยกับศาสนาแล้วนะครับ ทุกคนก็คงศรัทธา ทุกคนก็คงเชื่อมั่น แต่ถ้าหากว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ขึ้นอยู่กับความดีของผู้คนแล้วนะครับ โลกใบนี้ก็จะมีแต่คนดีๆนะครับแต่คนดีหรือคนที่มีศาสนานั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีเกียรติหรือมีฐานะทางโลกแต่อย่างใด ขึ้นอยู่กับหัวใจที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ เพราะฉะนั้นการที่อัลลอฮฺทรงทดสอบ มนุษย์ในดุนยานี้ ครับว่าใครที่สามารถที่จะแยกแยะใครที่สามารถที่จะจำแนก นะครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีงามสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ชั่วได้ สิ่งนี้ต่างหากที่พระองค์ได้ จะทดสอบแต่ละบุคคล โลกจึงถูกกำหนดให้เป็นที่ทดสอบ ครับ ในดุนยานี้ถ้าหากว่าเราอยากจะได้สิ่งใดนะครับในดุนยาก็ต้องแลกด้วยกับความพยายามต้องแลกด้วยกับหยาดเหงื่อ นะครับต้องแลกด้วยกับแรงงานต่างๆที่เราสามารถที่จะไขว่คว้านะครับสิ่งที่ ในดุนยาได้แต่ในอาคิเราะห์ ถ้าเราอยากจะได้ไขว่คว้าสิ่งที่ มั่นคงสิ่งที่ถาวรในอาคิเราะห์ได้ ก็ต้องแลกด้วยกับความพยายาม ก็ต้องแลกด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ แลกด้วยกับการละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺทรงห้าม ก็ต้องขึ้นอยู่กับหัวใจของแต่ละคนแล้ว ใครที่สามารถที่จะแยกแยะในสิ่งที่ดีงามได้ ครับใครที่สามารถที่จะ ละเว้นจากสิ่งที่ ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีงามได้ เช่นคนที่ปฏิเสธศรัทธานะครับก็ มักจะเข้าใจผิด คนที่กลับกอกว่าหากว่าศาสนาของผู้ที่ศรัทธานั้นเป็นศาสนาที่ เป็นความจริงหรือเป็นศาสนาที่เป็นสัจธรรมแล้ว ก็น่าจะเห็นคนที่ศรัทธาในอัลลอฮ์นั้น เป็นคนที่ร่ำรวย คิดว่าอัลลอฮ์ก็จะต้องเมตตาพวกเขานะครับอัลลอฮ์จะให้ ให้กับ ให้สิ่งที่ดีงามกับคนที่ศรัทธา แต่อัลลอฮ์ทรงทดสอบมนุษย์ทุกคนจะต้อง ผ่านการทดสอบ ด้วยกับความยากจนด้วยกับความเดือดร้อนด้วยกับ ความวุ่นวาย แล้วแต่ใครแต่ละคนจะผ่านสนามแห่งการทดสอบนั้นได้ ใครจะใช้ความอดทนนะครับในแต่ละอย่าง ที่จะผ่านไปแต่ละอย่างได้ เพราะฉะนั้นความอดทนนั้นก็จะต้องมนุษย์ทุกคนนั้นก็จะต้องมี มีความสบัรมีความอดทนเพื่อที่จะ ให้ตัวเขานั้นสามารถที่จะฝ่าฟันสิ่งต่างๆได้ เพราะฉะนั้นในหัวข้อว่า ทำไมเราจึง ลิมาซากัลมุอ์มินูนดุอฟา ทำไมจึงดูว่าผู้ศรัทธานั้นอ่อนแอ ทำไมดูว่าคนที่ศรัทธานั้นอ่อนแอ บางครั้งเราก็จะเห็นบททดสอบต่างๆ ด้วยกับความเจ็บป่วย ด้วยกับความยากจน ด้วยกับเรื่องวุ่นวายต่างๆ แต่ถ้าหากว่าผู้ศรัทธา ผู้ที่มีศรัทธายึดเอาอิสลามเป็นศาสนาในการที่จะใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้ความซอบัรใช้ความอดทน ในการดำเนินชีวิตของเขาแล้ว ผู้ศรัทธานั้นไม่ใช่ผู้ที่อ่อนแอ แต่เขาจะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีความเข้มแข็ง ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ ดุนยานี้เป็นโลกแห่งการทดสอบ เป็นบททดสอบที่ทุกคนจะต้องได้รับ เรามีลูกหลานเยอะแยะ เรามีทรัพย์สินเยอะแยะ อย่าคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวว่าอัลลอฮ์เมตตาฉันนะครับ อัลลอฮ์ให้แก่ฉัน แต่มันเป็นหนึ่งในบททดสอบที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบเรา อัลลอฮ์ให้กับเรามีลูกมีหลานเยอะแยะ อัลลอฮ์ให้กับเรามีทรัพย์สินมีความสะดวกสบาย แต่ถามว่าเราใช้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้นั้น ใช้ไปในหนทางใด มีลูกมีหลานดูแลลูกหลานของเรา ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี ดูแลด้วยการตัรบียะห์อบรมในเรื่องของศาสนา ขัดเกลาจิตใจเขานั้นให้เป็นคนที่มีศาสนามีมารยาทที่ดีงาม ไม่ใช่ตามใจลูกหลานด้วยกับทรัพย์สินต่างๆ มีทรัพย์สิน มีเครื่องอำนวยความสะดวก ก็ให้ใช้อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นคนที่ปฏิเสธก็คิดว่า ยะฮซะบูนะอันนะมานุมิดดุฮุมบิฮิมิน มินมาลิวะบะนีน นะครับ พวกเขาคิดว่าแท้จริงสิ่งที่เราได้ให้แก่พวกเขาเช่นทรัพย์สมบัติลูกหลาน อัลลอฮ์ทรงให้เขา และพระองค์ก็ทรงตรัสว่า นุซาริอุละฮุฟิลคอยรอต อัลลายัชอุรูน เราได้รีบเร่งให้ความดีต่างๆแก่พวกเขานั้นเปล่าเลยนะครับ อัลลายัชอุรูน แต่ว่าพวกเขานั้นไม่มีความรู้สึกในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้ อัลลอฮ์ได้ให้ลูกหลานอัลลอฮ์ได้ให้ทรัพย์สินแต่เขาไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์นึกว่าอัลลอฮ์รักเขา คิดเข้าข้างตัวเองอยู่คนเดียว ไม่คิดว่าเขานั้นกำลัง ถูกทดสอบ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับผู้ศรัทธานั้นจะถูกทดสอบ เพื่อที่เขาจะแยกแยะนะครับว่า ใครที่ศรัทธา มีความศรัทธาแท้จริงอยู่ในดุนยานี้ เพื่อ ไปสู่อาคิเราะห์ เพราะฉะนั้น นะครับโลกไม่ใช่ สิ่งที่ จะดูว่ามีความยุติธรรมหรือว่ามีสิ่งที่ถาวร นะครับโลกดุนยานี้เป็นโลกแห่งการทดสอบเพราะฉะนั้นผู้ใดที่แสวงหานะครับความดีงามแสวงหาความสำเร็จด้วยการศรัทธา เขาก็คือผู้ที่ประสบชัยชนะอย่างแท้จริงอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد ท่านพี่น้องมุสลิมศรัทธาที่เคารพรักศรัทธาครับ ดุนยานี้เป็นโลกนะครับแห่งการทดสอบ เป็นโลกที่จะแยกแยะ ว่าใครนั้นจะเป็นผู้ที่ ศรัทธาในอัลลอฮ์อย่างแท้จริง ดุนยานี้ รายล้อมด้วยกับสิ่งที่สวยงามครับมีทั้งสิ่งที่ดี สิ่งที่ชั่ว แต่คนที่มีปัญญา จะสามารถที่จะแยกแยะ สิ่งที่ดีงามได้ แยกแยะในสิ่งที่ชั่วร้ายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ สามารถที่จะแยกแยะ ว่าสิ่งใดนั้นเป็นสิ่งที่ความดีงามสิ่งใดที่ทำแล้วได้รับความพอพระทัยได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดที่ทำแล้ว มันเป็นการฝ่าฝืน และได้รับความกริ้วโกรธจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราจะละเว้น ฉะนั้นนะครับขอให้ใช้ นิอามัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรานั้นนะครับใช้อย่าง ดีอย่างคุ้มค่า นิอามัตทางด้านร่างกายทางด้านสติปัญญา มีทรัพย์มีสมบัติมีลูกหลาน เหล่านี้ เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนนั้นกำลังถูกทดสอบ โดยเฉพาะในสภาพเศรษฐกิจ ที่ ฝืดเคือง สินค้ามีราคาแพง นะครับ แต่ละประเทศก็ขึ้นภาษี และยิ่งในตอนนี้นะครับก็กำลังเข้าสู่ เปิดภาคเรียน ของลูกหลานเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้น ก็ขอให้ใช้จ่ายนะครับอย่างระมัดระวัง นะครับ อย่าให้สิ่งใดที่มันเกินพอดี ก็อย่าให้อยู่ในความฟุ่มเฟือย ในความสุรุ่ยสุร่าย ขอให้คิดว่าทุกสิ่งที่เราได้รับมานั้น เป็นของขวัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งให้กับเรา ขอให้ใช้มันไปในหนทางที่ถูกต้อง ในหนทาง ที่ได้รับความโปรดปรานความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และอย่าได้คิดน้อยใจนะครับในนิอามัต คิดว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ต่ำต้อย เรานั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับพี่น้องครับ สิ่งที่เราไม่ได้รับ สิ่งที่เราได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อาจจะทรงประวิงเวลาให้กับเรา นะครับ ได้รับในสิ่งที่ดีกว่า ได้รับในสิ่งที่ มีคุณค่ามากกว่า หรือว่าพระองค์ทรงอาจจะให้เรานั้น พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีงามก็ได้ หรือให้เรานั้นได้รับ สิ่งที่ดีเลิศ ในวันกิยามะห์ หรือสิ่งที่เราจะได้รับ ความดีหรือความสุขที่ถาวร เพราะฉะนั้น ผู้ศรัทธานั้นจะต้องมีความเข้มแข็ง ผู้ศรัทธาจะต้องมีความอดทน มีความสบัร อดทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้น อดทน ต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ต้องปฏิบัตินะครับ อดทนต่อการที่จะต้องละเว้น นะครับในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ในเมื่อเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามแล้วถึงแม้มันจะสวยงามถึงแม้มันจะเย้ายวนถึงแม้มันจะดูแล้วจะนำพามา ซึ่งความสุขสบายของเราแต่เมื่อมันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ผู้ศรัทธาก็ต้องอดทน อดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อความเจ็บปวด แล้วก็อย่าลืมนะครับดุอาสิ่งที่เราจะต้องวิงวอน ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้เรานั้น อย่า หยุดในการที่จะวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ให้นึกถึงอายะฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระนบีทรงตรัสไว้ใน ซูเราะตุรอซะลามุนอะลัยกุมบิมาซะบัรตุมความสันตินั้นจงมีแด่พวกเจ้าเนื่องจากความอดทนของพวกเจ้านั่นเอง อัลลอฮุมฆฟิรลานาซุนูบะนาวะอิสราฟะนาฟีอัมรินาวะซับบิตอักดามะนาวันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีนอัลลอฮุมะอิซอัลอิสลามวะซุรลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมอะดาอัดาอัดดีนอัลลอฮุมอันซุริลมุญาฮิดีนฟีอัฟกานิสถานวะฟิลอารากวะฟีฟะลัสตีนวะฟีซูเรียวะฟีคุลมะกานยาอัรฮัมรรอฮิมีนร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตะนาร็อบบะนาวะลาตะฮมิลอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมัลตะฮูอะลัลลซีนมินกับลินา ร็อบบะนาวะลาตุฮัมมิลนามาลาตากะตะลานาบิฮิวะอ์ฟุอันนาวัฆฟิรลานาวัรฮัมนาอันตะเมาลานาฟันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีนร็อบบะนาลาตุซิฆกุลูบะนา บะอ์ดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตัลวะฮาบร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอยุนวัจอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามันร็อบบะนาลาตุซิฆกุลูบะนาบะอ์ดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตัลวะฮาบอัลลอฮุมอัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุกอรีบมุญีบุดดะอวาตบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม